สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวลาดลีอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปตลาดโอ๋ป่อย คลิปอาจสิยาวจักหน่อยเด้อครับ ว่าผมลงคลิปยาวครับผม มื้อนี้ไปเลย หนทางก็ดีดีเด้อครับ แต่ว่าบ่น่าเชื่อครับว่าสิมีตลาดสวยๆอยู่ในกลางป่ากลางเขาเลยแบบนี้
ขณะนี้เรามาถึงตลาดโอ๋ป่อยลาดลีแล้วครับ ถึง6:10พอดี ไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้คอยติดตามชมดูนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ตลาดโอ๋ป่อย
ได้ทั้งเที่ยวและก็ทำบุญไปในตัวนะครับ อยู่ใกล้ๆเลย
อากาศดีมาก จอดรถได้ตามแนวทางนี้นะครับ ใครมาก่อนจอดก่อนได้เลยนะครับ
เรามาถึงแล้วเข้าไปดูตลาดกันดีกว่าครับผม
ขออนุญาตใช้เสียงและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีตอนเช้าครับทุกท่านครับผมขออนุญาตใช้เสียงตรงนี้ครับมาถึง
เข้ามาถึงจุดนี้จะมีน้องๆคอยต้อนรับและก็ปะแป้งให้นักท่องเที่ยวนะครับ น้องๆน่ารักมากครับ
บ้างเล็กน้อยครับตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดดูนาฬิกาครับ6:22
วันนี้เรามาเช้าไปเดินหาของกินกันก่อนครับ เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคนเยอะมา เรารีบไปหาอะไรกินแล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันครับผม มีแต่บรรยากาศดีๆทั้งนั้นเลยครับ เห็นบรรยากาศย่างข้าวเกรียบข้าวโป่งแล้วก็คิดฮอดงานวัดอยู่บ้านสมัยเก่าที่เป็นเด็กน้อยเนาะครับ
อะไรพ่อไหมเนี่ย
ตลาดตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ โอบกอดด้วยภูเขาแล้วก็ลำธารบางอย่าง บรรยากาศดีเลยครับ ไปนั่งเล่นมืดมื้อก็ยังได้เลยครับ บรรยากาศแบบนี้ ผมมาบ่อยเลยครับตลาดแถวลาดลี เพราะว่าผมมักบรรยากาศแถวลาดลี ผมชอบมากางเต็นท์อยู่ทีละคืนสองคืน แล้วค่าใช้จ่ายหลายอย่างก็บ่แพงครับ เติมน้ำมันมา1,000ก็ไปกลับได้ จากกรุงเทพหรือจากสมุทรสาครมาลาดลีก็บ่กี่กิโลครับ ประมาณ100กว่าโล แล้วก็เดินทางสะดวกสบายครับ ผมเลยชอบมาพักมาเที่ยวอยู่สวนผึ้งลาดลีแบบนี้นะครับ
นี่ลองนี่ครับลองดูกาแฟเขา
เขาบอกว่ากาแฟร้านนี้อร่อย
กาแฟอามันเต้อร่อยของโอป่อยครับ
10 บาท
ยังไงรสชาติเป็นไง
ละมุนแต่
ไม่ได้ถ่ายเหรอผัดไทย30 บาท น่าอร่อยมาก ไปลองชิมกันดู
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
โอเค
เว้ยจานละ30 บาท
ผัดไทยโอ๊ะป่อย
รีวิว รีวิวข้างร้าน อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
รีวิวข้างร้านเลยนะคะ <laughs> นี่เขาผ่านอยู่ตรงนี้
เด็ดอยู่เด็ดอยู่
คนผ่านอยู่ตรงนี
โอ้ไปกินทำ
้
ตรง นี้ก็สิเป็นที่นั่งสำหรับลูกค้านักท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวชมบรรยากาศธรรมชาติได้เลยครับตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ สามารถจับจองที่นั่งกันได้เลยครับผม นี่ก็คือข้าวห่อกะเหรี่ยงที่น่ากินเหมือนข้าวต้มบ้านเราเลยครับ
เขาจิ้มกับไอ้นี่เขามี
กินกับนี่
ไม่มีไส้ไม่มีไส้ต้องเอามาจิ้ม
มันเป็นมะพร้าวคั่ว
กินกับมะพร้าวคั่วเหรอ
อืม
อืม
feel เดียวกัน กับ ข้าวต้มบ้านเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้มดังข้าวต้มดัง
ข้าวต้มดัง
อันนี้มันเหมือนไส้อันนั่นอะ
กินกับไอ้นี่ก็จะเหมือนข้าวต้ม
ขนมหมกอะ
<laughs> ข้าวต้มหมก
ขนม
คือขนมหมกบ้านเฮาบ่
อืม
อืม อืมอร่อยอ้วน
อันนี้ไม่อันนี้เหมือน ไอ้นี่
ส่วนโซนนี้ก็สิเป็นงาน handmade งานจักสานของชาวบ้าน เขาเอาเพิ่นมาจักสานขาย โดยที่จักเองเลยเดะครับ ป้าเลากำลังนั่งจักอยู่ทางใน สามารถซื้อฝากลูกฝากหลาน <laughs> ซื้อฝากญาติพี่น้องได้เด้อครับ มีแต่อันงามงามเลยครับ เห็นแล้วมีอยากได้เลยครับ ซื้อไปฝากผู้เฒ่าแม่เฒ่าได้ ส่วนมากสิเป็นงานที่ชาวบ้านผลิตขึ้นมาแล้วก็นำมาขายให้นักท่องเที่ยวครับ มีแต่อย่างแบบสวยๆเลยครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนี่เขาจะเปิดทุกวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์เด้อครับ ผู้ใดอยากมาก็มาได้เลยครับ ศึกษาเส้นทางมาดีๆเด้อครับ
เหมือนเขาใส่บาตรไปดูบรรยากาศ
เช้าก็สิมีพระนั่งแพมาให้ใส่บาตรเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาคนมันหลาย ผมเลยบ่มีโอกาสได้ใส่บาตรได้ถ่ายบรรยากาศ
นี่นะครับใครซื้อเครื่องใส่บาตรมาแล้วก็มาจอง
ตรงที่เขาจับจองมาฝากครับนี่คือที่ผู้ใด
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ซื้อของใส่บาตรก็มาจับจองที่นั่งได้หม้องนี้ครับ ว่าจะใส่บาตรพระก็สิลอยแพมาหม้องนี้ล่ะครับ มุมถ่ายรูปนี่ก็หลายหลายเด้อครับพี่น้อง มาเลือกหาได้เลยเด้อครับ แต่ว่าคันคนหลายมันก็บ่ค่อยมีมุมปานใดครับ คันอยากมีมุมถ่ายรูปสวยๆผมแนะนำให้มาตอนเช้าเด้อครับ มาแต่เช้าแฮ่งดี เพราะว่าตลาดเปิดแต่เช้าเลยครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ